สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาทุกท่านมา เรียนรู้การตัดแต่งกิ่งนะครับ อ๋อ ตายยังตายแล้ว อ๋อ ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีหลายวิธีเนาะ นี่ก็วิธีหนึ่งก็คือ ตัด ปาดเข้าไปเลยนะครับเครื่องนี้ ตัดปาดเข้าไปเลย เป็นเครื่องมือ ที่ทันสมัย แบบนี้นะครับ การตัดแต่งกิ่งอายุไส้นะครับ ตัดประมาณนี้นะ อันนี้ ประมาณหนึ่งนิ้ว ข้อมันก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ยี่สิบห้ามิลหนึ่งนิ้ว ข้อมือเราก็หนึ่งนิ้ว ประมาณหนึ่งข้อมือเรา เพราะว่า ตัดแค่นี้นะครับตัดแค่นี้ กลมสวยแล้วเห็นไหม นิดเดียว บางทีก็ใช้เครื่องแบบนี้นะครับ แต่ใช้เครื่องแบบนี้ ต้นมันจะตายนะครับเพราะว่า มันมีแผลลึก เนี่ยมันจะตายแบบนี้ นี้ต้องเอาออกนะครับการตัดแต่งต้องเอาออกให้หมดเอาเอาออกให้หมด แบบนี้ เพราะว่า ดอกไม้ชนิดนี้มันไม่มีน้ำไม่มียาง มันจะอักเสบนะครับ ตัดสูงขึ้นมานิดนึงเพื่อ เอ่อชะลอชะลอเรียกอะไร ถ้าตัดย้ำเลยอ่ะ มันจะตาย ส่วนมากมันจะตายนะครับ อืมอย่างต้นไม้ที่มันมีน้ำมียางเยอะตัดตรงไหนก็ได้นะครับมันจะเอ่อเนื้อมันจะหุ้มมันจะ เขาเรียกอะไร เกิด เปลือกขึ้นมาใหม่แต่ ดอกไม้ชนิดนี้ต้องตัดเผื่อขึ้นมาประมาณนี้ มันจะได้ไม่ตายแล้วก็เป็นพุ่มสวย ปีหน้าก็จะเอาดอกแบบสม่ำเสมอนะครับ ถ้าตัดหมดเลยอ่ะ มันก็ไม่ตายนะครับ มันขึ้นมาใหม่แต่ดอกมันก็ กระท่อนกระแท่นไม่สวย ประมาณนั้น อย่างเงี้ยก็ดู มีตัดแบบไหน คุณจะเอาประมาณไหนให้มันสวย เห็นไหมว่า เราแต่งแบบง่ายๆนะ กลมละสวยละเห็นไหม ประมาณนี้เอง การตัดแต่งอายุไส้นะครับ ถ้าจะเอาแบบ กลมๆกลมๆปั๊บเห็นไหมมันก็ขึ้นมาเป็นกลมๆขึ้นมา ประมาณ ตัดแค่นี้นะครับอายุไส้อย่างพวกที่ตายแล้วก็ต้องเอาออกนะฮะ แบบนี้ อันนี้ก็คือลุงลุงป้าป้าเขา เขา เอโตไอ้นี่มันก็เลยตายนะครับ ถ้าตัดได้เป็นตายนะครับ แต่ไม่ได้ตายหมดนะแต่มันจะมันจะตายทั้งต้น เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาใหม่แบบนี้ ขึ้นมาใหม่แบบนี้ ซึ่งดอกมันก็ดอกของปีหน้าก็จะออกแบบไม่สม่ำเสมอไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆเขาจะตัดแต่งแบบสวยๆเน้นๆแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าตรงไหนที่มัน ไม่จำเป็นเขาก็จะใช้เครื่องมือแบบนี้ นะครับ ตัดกลมเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลย ประมาณนี้ก็ได้ครับ นี่ก็คือการตัดแต่ง ดอกไม้อาจจะใส่แบบง่ายๆนะฮะ ต้นไม้นี้ของอุมระ อุมระ ก็คือตัดทีเดียวก็คือสวยได้เลย นะครับ อายิไส้ หรือดอกไม้อะไร ไฮเดรนเยียอะไรนี่แหละ ผมลืมชื่อแล้วภาษาอังกฤษ ดอกไม้ ของแม่ไม้ <laughs> ในกรณีเช่นนี้นะครับ ตัวนี้สามารถตัดแบบนี้ได้ เดี๋ยวมันก็ตายเอง ให้คงคงอยู่ของความงามเป็นพุ่มๆนะครับ ปีหน้ามันก็จะออกดอกมาสวย แบบสม่ำเสมอแล้วก็กลมนะครับ อันนี้ก็คือแต่ละท่านก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไป อยู่ที่ใครจะได้ครูดีนะครับ ส่วนผมก็จะ เรียนรู้มาจากโตเกียวนะครับ ไม่รู้ครูดีไม่ดีแต่ว่าผมก็ โปร ระดับหนึ่ง <laughs> ของโตเกียว ตอนนี้มาอยู่คานากาวะ นะครับ ขอบคุณมากทุกท่านครับ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจ อันนี้คือการตัดแต่งกิ่ง ของดอกไม้ อายุไส้ไฮเดรนเยีย แบบง่ายๆนะครับ เทคนิคสั้นๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ